งวดหน้ามันจะโดนอีกหรือเปล่ามันจะโดนกินเลย <laughs> งวดหน้าเรามาแลกความคิดเห็นกันดีกว่าใกล้ๆใครมีอะไรเด็ดๆมา ว่ากันนะคะ เหลือทะเบียนรถคุณกฤษดายังไม่ออกใช่ของน้องนุ่นก็ยังไม่ออกแล้วรถแม่มันออกตั้งแต่ป้ายแดงแล้วนะคะ ถูกป่ะมันออกตั้งแต่ป้ายแดงป้ายแดงของ3ตัวตรงเลย อ๋อรุ่นเลขรถนุนุ่น ใช่ใช่ใช่ก็สวยนะ ใช่ นี่เราคุยเรื่องอะไรกันแล้วเนี่ย <laughs> กำลังหาร่วมจะไปดูน้องๆมาจ้าใกล้ๆบ้าน เขาไม่ให้พูดค่ะถูกอย่าพูด ค่ะอย่าพูดนะคะ เมื่อคืนสนุกมากขอบคุณค่ะขอบคุณที่ไปเชียร์นะคะขอบคุณแฟนๆลิเกบ่อพลอยด้วยค่ะ ใช่เกิดวันที่เดียวกันนะคนละเดือนค่ะ ได้7 ใบแล้วค่ะ ฝากดูธรณีพิโรธ อยากดูใช่ไหมคะ เรื่องมันเศร้าอ่ะงานคืนเดียวน่าจะเล่นไม่ค่อยไม่ได้ละค่ะ โอ้ยได้อีกสุดยอดเลย เขาขำงูเติ้ล เดี๋ยวพูดในนี้บ่อยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวคุณตอตอเขาจะพิโรธขึ้นมานะคะ ปังมากเลยนะคะคุณพิสมัยเนี่ยขอบคุณค่ะคุณแม่แหมว ครับมันก็สั่นหามานะอีเติ้ลเนี่ย <laughs> วันนี้เลื่อนดำดงไหมคะไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เพราะว่าไปเล่นมา2 รอบแล้วค่ะพระศรีอาเนี่ย เราต้องเอาแบบว่าคนพื้นที่ไม่เคยได้ดูด้วยนะคะสวัสดีจ้า คนพื้นที่ยังไม่เคยได้ดูอ่ะ เราต้อง เข้าใจว่าในไลฟ์อาจจะดูหมดแล้วทุกเรื่องค่ะแต่นี้บางทีคนพื้นที่หน้างานนี้เขายังไม่ได้ดูอะค่ะ เราก็ต้องเล่นเรื่องที่มันแบบว่า คืนเดียวแล้ว ถูกใจคนหน้างานด้วยอะไรเนี่ย หา มาจากระยองเลยเหรอคะโอ้โหสุดยอด สุดยอดมากค่ะ ใช่รอบแรกเที่ยวที่แล้วที่เสียงแห้ง มาค่ะมาค่ะ ใช่เล่นไปแล้วถูกต้อง เล่นไปแล้วค่ะ ได้7 ใบแล้วจ้า ใครโยนกันอีกสัก3 ใบดีจ้าจะได้1 ใบเทา สวัสดีจุ๊บแจงจ้า โอ้โหฟาง ไปกับชนกกับพี่หมูครับสุดยอดค่ะมาจ้าเจอกันจ้า ก่อนจะไปโยนสักหนึ่งใบไหมจ๊ะ ฟางจ้า7 ใบฉันมีทีเด็ดจน7 โมแต่ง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 แต่แต่งแต่งแต่งได้7 ใบขาดอีก3 ใบ ถึงจะได้1 ใบเทา มีคนพูดกันเยอะว่าแสดงดีเล่นดี ได้เท่าไหร่ได้7 ใบแล้วลูกตรงไป1 ใบอ้าว8 ใบแล้วค่ะ เดี๋ยวไม่ไว้ปิดตอนท้ายเลยก็ได้ลูก พยายามดิ้นรนฝนฝ่ายก่อนแม่ <laughs> หาเพลง ลองนุ คอเคสสุดน้องนุ่น สวัสดีค่ะคุณ ย่ายายเอ๋ ใช่ไหม สวัสดีค่ะ ได้8 ใบแล้วค่ะ ยังขาดอีก22 ใบค่ะ ไปเรื่อยเปื่อยเนอะแม่ดำดงไปเรื่อยไปเปื่อยใช่ไปเรื่อยไปเปื่อย โกมินดูวันที่11ค่ะ11เดือนเนี้ยวัดวิหารขาวค่ะ ได้ดูแน่นอนค่ะ ไปเรื่อยไปเปื่อย น้ำค้างครับ ยังไม่รู้เลยครับ พ่อหลายอย่างยังค่ะฝากมากับแม่ก็ได้เดี๋ยวแม่ไปให้เขาได้ แม่ได้8 ใบแล้วใหม่ วันนี้ได้ยากนะ ไม่ถูกหวยเยอะเก่งจริง ดวงดีจัดเลยคนที่ถูกอะไรอย่างเงี้ยมาแบบ มันถูกกันยากมากค่ะไม่ใช่ของง่ายเลยขนาด รอปิดท้ายโอเคค่ะ ดอกฟ้าก้าวฟ้า เดี๋ยวดูหน้างานก่อนนะจ๊ะว่ามันเป็นแบบบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคนดูเยอะไหมอะไรเงี้ยแล้วหน้างานแถวนั้นเขายังไม่เคยดูเราเรื่องอะไรแม่เข้าใจว่าในไลฟ์สดดูกันทุกเรื่องแล้วแต่ว่า คนแถวนั้นเขายังไม่ได้ดูนะคะคือคืนนี้แต่พรุ่งนี้เรารู้แล้วเราน่าจะเล่นดำดงคืนนี้เลิกแล้วแม่ก็ไปโคราชเลย <coughs> ฝากให้กำลังใจแม่ด้วยนะคะ หนูนั่งดูลิเกย้อนหลัง <laughs> ให้หนูเล่นอะไรก็ได้ วันนี้ใกล้บ้านสบายเลยค่ะแต่พอเลิกปุ๊บเราจะรีบตีรถไปเลยลูกสาวกับนายก็สนุกใช่จ้ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศดูคนหน้างานดีกว่าเยอะหรือน้อยยังไงบรรยากาศเป็นยังไงนะคะ แล้วเราก็จะค่อยมาเลือกเรื่องกัน เป็น FC หน้าจอ อ๋อจ้า เดือนนี้1 เดือนเต็มๆนะคะ ที่เราจะต้องเดินทางกันเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยไปเปื่อย ไปเรื่อยๆค่ะ สวัสดีทั้ง560คนขอบคุณ แม่มากินตามโคราชเป็นไงอร่อยไหมดีนะคะ แม่ไปซื้อหาซื้อไอ้เนี่ย หอยนา ที่ร้านนั้นน่ะ ไม่เคยได้กินสักทีเราถามว่าทำไมมันน้อยมันมีน้อยเหรอจ๊ะเขาบอกว่าบางวันคนก็มาส่งน้อยครับ หอยนาที่ ไม่เคยได้สักที แล้วแม่สั่งเขาก็เน้นหวานหวานหน่อยก็อร่อยดีค่ะ รอชลบุรีจ้าเจอกันจ้าขอบคุณทีมคอจอขอใจต่อต่อน่ารักไอเลิฟต่อต่อ ไปแล้วค่ะ1 ใบนี่ได้9แล้ว9แล้ว9แล้ว ขอบคุณฟางจ้า ได้9 ใบแล้วค่ะขาดอีก1 ใบจะได้1 ใบเทา วันที่10วันที่10 10เล่นที่ไหน วันที่10วันที่10ที่ไหนจ๊ะ <laughs> ถ้าย้อนเงี้ยแม่จะจำไม่ได้อะ วันที่10สนุกมากบางปะกงอ๋อใช่วัดทองนพคุณถูกต้อง ใช่จ้ะ หายากค่ะหอยนาส่วนมากจะใช้ปูนานึ่งสุกอ๋อค่ะ ไปทีไรเขาบอกว่าหมดทุกที คลองสวนค่ะ จ้าเจอกันจ้ะคลองสวนหนูนา ดีใจนะคะที่ทุกคนรอจะเจอ พวกเรา รอจะเจอดำดงนะคะเมื่อคืนไปโอ้โห แม่ก็ไม่คิดว่าคนแถวนั้นเขาจะรอดูเรานะ ดีใจนะคะเราลงจากรถเท่านั้นโอ้โหคนเฒ่าคนแก่แบบวิ่งมาโอ้ยแม่ใหม่เพิ่งเห็นตัวจริงโอ้แม่แบบเราไม่คิดว่าเขาดูเราหน้าจอแล้วเขาจะมอบความแบบว่าให้ความสนใจเราขนาดนี้อะค่ะ มันเป็นอะไรที่ตื้นตันมากนะคะจริงๆแล้วเมื่อคืนเมื่อวานใช่ไหมแม่ขับรถเข้างานเราก็ จอดซื้อลูกชิ้นเรารู้แล้วเวทีลิเกไกลจากที่นั่นน่าจะไม่มีข้าวกินก็จอดซื้อลูกชิ้นเติ้ลเขาก็เดินลงมาว่าแม่ว่าทำไมแม่ไปโรงลิเกก็ไม่ได้เหรอแล้วค่อยออกมาซื้อพอเติ้ลลงรถเท่านั้นแหละเชื่อไหมคะอุ้ยคนแม่แก่ๆ 4-5 คนอะแบบว่า ขอบคุณ1 ใบค่ะแบบว่าวิ่งมาหาเติ้ลอะว้ายเติ้ล <laughs> ว้ายเติ้ลเราก็ตีเติ้ลว้ายเติ้ลดีใจดีใจ แม่ขำเป็นเติ้ลมากเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณพี่ชื่ออะไรอะ โสภา ถูกไหมคะ พี่โสภาอะไรสักอย่างอะ สวัสดีค่ะเขาก็ตีเติ้ลอะว้ายเติ้ลว้ายเจอแล้วเจอแล้วเติ้ลแล้วแม่เขาเป็นแม่แก่ๆแบบเหมือนคนแก่เขาดีใจอะเขา 4-5 คนเขาลุมเติ้ลเนี่ยแล้วเขาก็ตี <laughs> แล้วแม่ รถแม่มีกล้องข้างหลังใช่ไหมโสภาปา ปาฟออุนอฟุนใช่ไหมคะขอบคุณมากนะคะ แล้วแม่รถแม่มีกล้องข้างหลังแบบแม่เห็นแต่แม่นั่งเข่า <laughs> แล้วพอมาถึงเลยเคสก็บอกว่า แม่นี่ก็จอดทำไมบอกแล้วมึงลงมาทำไมอะพอลงมาเท่านั้นแหละโอ้โหคนแก่เขาแบบว่าเขาเหมือนเขาดีใจมากค่ะเราไม่ได้นั่นเลยนะคะเลยว่าเราดีใจอะว่าคนแบบให้ความสนใจพวกเราขนาดนี้อะเขาตีต้น <laughs> โอ้ยต้นเจอแล้วนี่ไอ้ต้นโอ้โหนี่ไงลูกต้นโอ้โหตีต้นเจ็บแล้วครับ <laughs> ใช้โยได้10 ใบแล้วค่ะ10 ใบแล้วค่ะเหลือ20 ใบนะคะ เน็ตไม่ดีเลยจ้ะมันอยู่เป็น บนภูเขาอะไรอย่างเงี้ย มีงานจ้ะเล่นวัดพระศรีอานจ้ะ ฮาอย่างฮามาก แล้วก็ เมื่อวานอะ ทางวัดเขาจ่ายเป็นแบงค์20อะ <laughs> ใช่ เขาจ่ายไปเยอะเยอะมากอะหลายหลายตังค์อะแม่ให้เติ้ลช่วยนะไอ้เติ้ลเขานับไปนับมานะเราก็บอกอ่ะเติ้ลนับแบงค์20อะจ่ายค่าตัวตัวเองไปเลยเขาก็นับจ่ายค่าตัวตัวเองแล้วเขาก็วางแล้วแม่ก็เรียกลิเกคนอื่นมาตังค์ไอ้เติ้ลเขาก็เอาตังค์เขาแหละจ่ายค่าตัวลิเก <laughs> นับกันอยู่นั่นแหละนับไปนับมานับมานับนับกันอยู่นั่นแหละงงมั่งหายมั่งอะไรก็ไม่รู้อยู่ในนั้นแหละค่ะพอหายก็หายผมไม่นับละขี้เกียจนับละแบงค์20เยอะมากเมื่อวานใครอยากแลกแบงค์20ได้เลยนะคะ <laughs> เมื่อวานสนุกค่ะสวัสดีจ้า วันนี้ผ่ามาไหม เอ็นดู <laughs> เราเอ็นดูแม่แม่แถวนั้นมากเลยค่ะเขาตีต้น <laughs> ตีแบบเจอกันจ้าเจอกันจ้าตีแบบโอ้ยต้นลูกแม่ต้นหูอยากเจออยากเจอเจอตัวจริงเขาตีแบบเนี้ย แล้วคุณนึกถึงหน้าเติ้ลดิค่ะว่าหน้าเป็นยังไงเอาคุณนึกหน้าเติ้ลดิ <laughs> แล้วมันหันมาแบบอมยิ้มอ่ะอมยิ้มด้วยเจ็บด้วยอะไรเงี้ย <laughs> มันขำจริงไงเติ้ลอะ ไม่รักไม่ตีเลย <laughs> ใช่ค่ะ ใช่เขาดีใจมากอ่ะเออเราเอ็นดูเขามากเลยแม่แม่ที่เมืองกาญอ่ะชอบเขามากเลยค่ะ แล้วเขาไม่เขาเจอแม่เขาเข้ามากอดแบบรัดเอวเราอย่างเงี้ยโอ้ยไม่ฉันดูแต่ ในโทรศัพท์ไม่เคยเจอตัวจริงวันนี้รักกูเจอตัวจริงโอ้ฉันรักแม่ไม่โอ้ เขาพูดแบบโอ้โหยังแบบว่าสุดปลื้มอะค่ะเราไม่คิดว่าคนจะติดตามเราขนาดนี้นะคะขอบคุณ แฟนๆลิเกกาญจนบุรีบ่อพลอยด้วยค่ะ เมื่อคืนฮามากค่ะแม่ค่ะ